สวัสดีทุกคนในตอนเช้าด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับรายการสกินปืนที่ถูกลืมแล้วก็วันนี้ผมจะมาพยายามทำรายการขึ้นมาใหม่นะผมนั่นก็คือรายการเล่นไปสอนไปหรือว่าเล่นไปแนะนำไปนั่นเองนะผมวันนี้ผมจะมาเล่นปืน skin ของสกาทุกคนเห็นปะเป็นสกาจันทาสีเลือดที่คู่กับหน้ากากที่ผมใส่อยู่นะผมแค่นั้นเลยเอาละวันนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคหรือว่าความรู้ให้ใครหลายๆคนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากเพจซื้อขายดีนะผมช่องทางนี้เลย Facebook Fanpage สามารถเข้าไปเลือกซื้อดีก็ได้ราคาไม่สูงไม่แพงมากเท่าไหร่สามารถไปเลือกซื้อได้ครับผม CU ขายดีเพจดูผู้ติดตามดีๆด้วยนะผมเพราะว่าช่วงนี้เพจปลอมมันเยอะนะครับไปดูเกมมันดีกว่าสวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับรายการสกินปืนที่ถูกลืมอีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมจะแบบว่าเพิ่มสาระเข้าไปนิดนึงนี่ก็คือเทคนิคในการเล่นหรือว่ารายการที่ผมอยากจะทำใหม่คือเป็นรายการชื่อว่าเล่นไปสอนไปนะผมสำหรับใครที่จะดู EP ที่เสร็จก็ถ้าดูจบก็ถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าควรปรับปรุงอะไรตรงไหนไหมนะผมแต่แบบว่าชอบในสไตล์แบบเล่นของผมไหมแบบว่าเล่นไปอธิบายไปในแต่ละจังหวะว่าจังหวะนี้ผมทำไปทำไมผมถึงแบบเล่น step แบบนี้ step แบบนี้ผมต้องทำยังไงในจังหวะแบบนี้ในวันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมเอาละตอนนี้ก็มาเข้าถึงเนื้อหากันดีกว่าวันนี้ผมจะมาตามหาปืนสกานะผมเป็นสกาที่มาพร้อมจันทาสีเลือดหรือว่าชุดที่เป็นเขาผู้หญิงที่ฮิตกันอ่ะตัวผู้ชายเป็นชุดนี้นะผมหน้ากากที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้นะเป็นชุดที่ชื่อว่าจันทาสีเลือดนะครับ เอาละตอนนี้เหมือนทางด้านของทุเรียนเอาปืนมาส่งเราท่านผู้ชมนี่เป็นปืนสกาสีแดงกระบอกนี้แหละนะครับผมที่เป็นกระบอกที่ผมจะเล่นในวันนี้ผมจะมาทำให้มันเป็นเลเวล3ก่อน โอเคแล้วก็ซื้อชิปกันหัวซื้อตาร่าสังหารนี่ศัตรูก็อยู่เมืองข้างๆเราเลยครับผมน่าจะมาจากคณะของเมืองซับไหมถ้าจำไม่ผิดหรือว่าจะเป็นของเมืองนี้ที่กำลังวิ่งออกนะไปเดี๋ยวไปตามล่าศัตรูดีกว่าอุ้ยนี่เหมือนจะเป็นของเมืองนี้แหละครับก็คือมันทิ้งขี้ไปด้วยเว้ยมันจะวิ่งกลับมาว่ามีศัตรูเหยียบระเบิดมันเอาละ ทุกคนเดี๋ยวมาดูจังหวะแรกในการงัดหัวดีกว่านะผมเดี๋ยวเราจะทำการงัดหัวแบบนิ่งๆทุกคนดูนะผมจะวางเป้าแบบไม่ขึ้นสีแดงแล้วก็ยิงออกไปนี่นั่นแหละครับส่วนหนึ่งก็คือศัตรูยิงเรามาทำให้ศัตรูแบบขาตายหรือว่าขานิ่งทำให้เราแบบยิงเขาได้ง่ายขึ้นก็คือแบบเขายืนแบบว่าในรูปแบบตัวตรงเวลาเรายิงเนี่ยทุกตัวละครเราจะตรงเลยป่ะ นี่แหละครับเป็นเทคนิคง่ายๆทุกคนก็คืออย่าวางเป้าให้มันแดงถ้าอยู่ในระยะประมาณนี้นี่ต้องประมาณนี้ก็คือแบบวางไว้ที่เท้าหรือว่าถ้าอยู่ตรงประมาณนี้ก็วางระดับประมาณเท้าก็ได้นะผมแต่ไม่ต้องวางไกลมากเดี๋ยวเราละไม่โดน ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆครับผมตอนนี้ตรง ซับก็มีคนสู้กันอยู่นะเดี๋ยวผมขึ้นไปที่ซับก่อนแล้วกันถ้าไม่กระเป๋าผมเต็มอ๋อกูไม่มีกระเป๋า เอาละตอนนี้เราวิ่งขึ้นมาบนเรือดำน้ำทุกคนมีไอ้วอลสีแดงตั้งอยู่เฮ้ยมีคนด้วยยิงไปเลยครับช็อตนี้ก็คือยิงตรงว่าศัตรูวิ่งมาตรง ยิงง่ายง่ายๆเลยเทคนิคนี้คนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะมีศัตรูซูมผมอยู่ข้างล่างนะผมจะวางเป้าไว้ข้างล่างก่อนมันจะยิงไหมมันไม่ยิงนะ โอ้เพื่อนคุณจะเอาอย่างเดียวเลยเหรอเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนนะตอนนี้เราวิ่งมาถึงตัวนี้ก็แบบว่าเห็นศัตรูกำลังวิ่งเข้าเต็นท์นะผมซ้ายมือไกลๆก็มีไอ้วอลบูย่าตั้งอยู่เหมือนตัวนี้จะมุ่งหน้าไปชุบเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งตามมันโอ้ตรงนี้มีการสู้กันอยู่คู่ด้วยเอาละทีนี้ผมจะได้ยิงหัวแบบสบายๆเลยทุกคนนี่จังหวะนี้ก็ อันนี้ก็ยิงได้เลยไม่ต้องแบบไม่จำเป็นต้องวางอะไรเยอะเพราะว่ามันนั่งอยู่ศัตรูที่นั่งอยู่จะทำให้โดนยิงหัวง่ายนะครับ ข้างหน้าเราก็ต่อสู้กันอยู่นะผมขอตั้งไอ้วอลก่อนแล้วกันทุกครั้งที่เก็บของควรวางไอ้วอลนะครับ 1-2 ชั้นอย่างน้อย อุ้ยเหมือนเพื่อนเราจะยิงลองเปิด skill ข้างหน้าของไอริสแท็กหยุดเช็คดู ศัตรูไม่ tag ว่ะเอาละ วิธียิงปืนสลิงก็ยิงแล้วก็ยกเลิกนะครับผม ยิงแล้วก็ยกเลิกอันนี้มัน bug นะก็เลยยิงไม่ไป บางจังหวะ อยู่ตรงไหนศัตรูไปไหนละ ศัตรูยังอยู่นี่ไง เพื่อนแล้วก็เป็นงาน นะครับใช้ซองควงชาร์จแสดงว่าเขายิงตัวนี้เจ็บแล้วก็เลยแบบตามมาซ้ำมาเก็บงานนะครับผมเอาละ แหมเพื่อนก็ตึงใช้ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปจุดรวมพลดีกว่า เหมือนวงจะจบที่ตรงจุดรวมพลอุ้ยแต่ว่าตรงนี้เพื่อนเราก็ยังใส่เดี่ยวกันอยู่เมื่อกี้มีเสียงปืน AC ไปศูนย์ลั่นจากทางฝั่งขวาด้วยนะครับอุ้ย โอ้โหไม่ทันนะท่านผู้ชมผมส่วนหัวไม่ทันเพราะว่าปืนผมมันลั่นช้าเกินไปนะผมน่าจะตายนะครับอุ้ยเพื่อนตัวนั้นก็ตายเหมือนกันด้วยเอาละตอนนี้ก็แตกไป2ครับตีเราทุเรียนวิ่งกลับมาไม่ทันแต่ว่าทุเรียนมีเหรียญ800นะครับน่าจะไปชุบได้อยู่ที่ตรงวงตู้ชุบใกล้ๆเลยไป แล้วก็เพื่อนคนหนึ่งก็ตายเพื่อนบอกว่าเบอร์2มาชุบหน่อย
มาชุบหน่อยสิเบอร์สอง เอา
<laughs> ไปชุบตู้ได้ครับผมไปชุบตู้ได้ก็คือชุบได้ 2คนเอาล่ะเพื่อนบอกว่าไปไหนเพื่อนยอมกดตายอ้าวแต่ว่าวิ่งมาตายตรงนี้ทุเรียนยันพลาดตายนะครับ
ไปไหนวะน่ะ เอา
Kill.
เคมชุบไม่ได้ด้วยเอาล่ะตอนนี้เหลือของเบอร์4คนเดียวเหมือนเบอร์3จะไม่ค่อยเบอร์1ไม่ค่อยพอใจแล้วผมที่ว่าทุเรียนไม่ยอมไปชุบเขานะเหมือนจะไปชุบตู้นะครับ
เงียบว่ะ
ยังไงเพราะว่าจริงๆสถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะชุบได้ก็จริงนะแต่ว่าถ้าเราไปชุบตู้เนี่ยมันอาจจะชุบได้มากกว่าแบบ 100% ได้มากกว่านะผม เบอร์4บอกว่าขอโทษที่มาช่วยไม่ทันครับเบอร์4กำลังจะไปชุบเราที่ตู้ท่านของวรยุทธ์นะครับผมส่วนเบอร์1ก็อ่ะอย่างว่าไปก่อน ตอนนี้เบอร์1อุ้ยโดดขึ้นมาแต่ว่าเขาเจอศัตรูเขาก็เลยแบบว่าหักยกเลิก cancel สลิงลงไปนะครับเหมือนจะเป็นงานนะคนนี้ เบอร์4บอกขอโทษรัวๆเลยไม่เป็นไรเพื่อนผมเชื่อว่ามือเบอร์4น่าจะเล่นเป็นเขาคิดว่าจากที่เขาจับปืนสลิงขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะดึงปืนสลิงแล้วก็วิ่งเข้าไปชุบเลยนะครับอาจจะนะ เฮ้ยมันจะชาร์จป่ะเพราะว่าศัตรูก็เห็นเหมือนกัน ไงดีมีโคโน่ครับปาระเบิดไล่ศัตรูออกทางซ้ายดักซ้ายดักขวาเอาล่ะตอนนี้ศัตรูแบบไม่กล้าจากโคโน่เตะศัตรูเสียโคโน่เอ้าโดนระเบิดไปด้วย119 damage นะครับคิดว่าน่าจะเล่นนะ ยังไงปาระเบิดน้ำแข็งไหมโอเค
เอาไปเลย
ศัตรูวิ่งหนีมาศัตรูวิ่งหนีมา เอามาตัวนี้เพื่อนเราตัดสินใจที่จะชุบก่อนนะครับผมไม่ตัดสินใจที่จะเล่นนะ แต่เมื่อกี้เพื่อนอีกคนนึงบอกว่าเล่นเลยนะครับผมถ้าเล่นเลยนี่มีโอกาสตายเพราะมันมีหลายตัวมากในโซนนี้ ผมจะลองลงไปเก็บของที่เดิมดูนะครับท่านผู้ชมในจังหวะที่เราพลาดเมื่อกี้เนี่ยก็คือข้อเสริมก็คือที่ผมพูดไปยังไม่ทันหมดก็คือปืนเราอ่ะมันลั่นช้าเกิน <coughs> ถ้าเป็นอย่างสกาลั่น1หรือว่าสกาลั่น2เนี่ยอาจจะสู้ได้นะผมแต่ว่าเป็นสกาไม่บวกลั่นเลยแต่ว่ามีแม็กลั่นอยู่แล้วก็ skill ทางด้านของลูน่ามีลั่นช่วยอยู่แต่ก็มันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันลั่นช้าเกินไปนะครับ damage ส่งไปหาศัตรูไม่หาศัตรูก็เลยแบบยิงเราตายได้ก่อนถ้าเป็นเมกะโลดอนเนี่ยผมบอกเลยว่า2เม็ดก็น่าจะแบบประมาณเสี้ยววิอ่ะ แป๊บๆตายอะไรอย่างงี้ ศัตรูตัวนี้สู้ตายหมดยัง เหมือนจะยิงกันหมดแล้วนะครับเหมือนเพื่อนเราจะเก็บไว้หมดแล้วเปล่า อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นศัตรูอยู่ฝั่งนู้นเอาละยิงหัว ลากไม่ขึ้นนะฮะ เอาละผมจะลองดีดตามมันไปดูก่อนเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะแบบพันได้แถวๆนี้แหละอุ้ยอยู่บนบ้าน ศัตรูวิ่งขึ้นบนบ้านเฉยเลยอ่ะ ศัตรูอยู่บนบ้านนะครับผม โดดไหม ศัตรูอยู่ในห้องลึกสุด โอเคเราจะไล่ยังไงทุกคนทุกคนดูจังหวะนี้นะผมจะแบบใช้จังหวะนี้โยกหลอกให้ทุกคนดูฟึ๊บ ไปวอหลอกให้เขาปาดเขาไม่ปาดแล้วก็ยิง เขาคิดว่าเขาน่าจะไม่กล้าเล่นถ้าเขากล้าเล่นเมื่อกี้เขาจะออกมาปาดเรานะครับ
Dominating.
มีศัตรูมาเพิ่มนะ ต้องวิ่งมาดักมุมนี้ ไม่ก็ปิดมุมไปก่อนเพื่อเก็บของ เพราะว่าทุเรียนก็ตายไปแล้วเพื่อนเราก็อาจจะตายด้วยก็ได้ ขอใช้ลูกซองแล้วกันนะครับผมเพราะว่าหน้าของปืนนี้มัน
Skill cooldown อยู่
ค่อนข้างจะเล่นยากในหลายแบบเจอเวลาเจอหลายๆตัว skill ที่สามารถใช้งานได้นะทุกคนสามารถเปิดศัตรูดูได้ ล่อศัตรูมาแล้วก็ยิง แต่ว่าจังหวะนี้คือเราต้องสวนให้ทันนะครับ
Unstoppable.
เราต้องสวนให้ทันในจังหวะนี้นะเอาล่ะเบอร์หนึ่งบอกว่าช่วยด้วยอีกแล้วนะครับผมหรือว่าเบอร์สี่
ยิงมันเลยมันเก็บของเนี่ย
เบอร์สี่ <laughs> ทำไมเบอร์สี่เบอร์หนึ่งกูนี่มันเป็นโค้ชจังวะ อะไรเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมด 1,200 เหรียญอุ้ยเมาส์ผิดทางโอเคเดี๋ยวรีเมาส์ก่อน
ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ขอโทษ
ชุบหน่อยชุบหน่อยไปแล้ว
เมาส์เร็วก่อนเมาส์เร็วก่อน เพื่อนบอกว่าชุบไปแล้วชุบหน่อย ไอ้คนอยู่นั้นมันก็เห็นปะวะ ทำไมคนตายมันรู้ดีกว่าคนเป็นวะเนี่ย <laughs> อะไรเดี๋ยวมาชุบเพื่อนดีกว่า เพราะว่าเพื่อนวางกับระเบิดเพื่อนก็เลยแบบลงมาชุบไม่ได้นะครับอะไรผมมาชุบแทนเพื่อนละกันเพราะว่าเพื่อน
ขอโทษ
เสียดายกับระเบิดเข้าใจจังหวะเพื่อนแล้วก็เข้าใจ step เพื่อนเป็นอย่างดีเลยแหละแต่เบอร์หนึ่งมันไม่เข้าใจไงว่าเพื่อนวางกับระเบิดเอาไว้ อุ้ย มีซูดักอยู่อะไรจังหวะนี้คือเราควรที่จะเล่นต่อโยกซ้ายโยกขวาเช็คศัตรูให้มันออกมันไม่ออกอุ้ยแต่มันอุ้ยมีตัวโค้ชอยู่บนหลังคานะครับผม น่าหลบได้แล้วก็ให้เพื่อน ผมชุบเตียงได้อยู่ ตอนนี้จริงๆให้เพื่อนไปเล่นอะไรก็ได้เพราะเราชุบเตียงได้นะครับ เอาล่ะผมจะเติมยาก่อนผู้ชมจริงๆควรจะปิดไอ้วอลไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยพื้นที่แบบค่อนข้างจะเปิดโล่งมากๆเลย ศัตรูอยู่บนป้อมหนึ่งตัว ยังไม่โผล่ อุ้ยมีตัวยิงข้างนอกไกลๆอีกโอ้โหนั่นไงข้างหลังมาจนได้แล้วผมนี่คือความประมาทของเราเองนะผู้ชม เพื่อนมี 4,600 นะผมแต่เพื่อนน่าจะเข้าไปชุบเราแล้วแหละไปฝากชุบด้วยละกันเพื่อนน่าจะชุบผมนะคิดว่า ยิงกับระเบิดเตียงทิ้งนี่ไงโอ้เพื่อนยอมแบบยิงกับระเบิดเตียงทิ้งเพื่อมาชุบผมคนดูคิดเองละกัน นะครับแต่เขาไม่ยอมแบบชุบเบอร์หนึ่ง <laughs> แสดงว่าเพื่อนเราอาจจะรู้มืออะไรเดี๋ยวผมลองกลับบินไปศพเดิมดูเกมนี้มันแบบค่อนข้างที่จะเล่นยากกว่าคนดูผมต้องอธิบายไปด้วยเล่นไปด้วยมันก็แบบยากเข้าไปอีกเนาะ ปกติแต่ละคนคือแบบถ้าจะเราจะเล่นจริงจังใช่ไหมเราก็จะไม่ค่อยพูดถูกปะแต่นี่คือผมต้องคอยอธิบายเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างคือผมก็พูดยากนะแต่ก็จะพยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับผมอุ้ยแต่ว่าทุเรียนโดน ช่วยไม่ได้ที่เรียนเลย เชื่อแล้วไง ไม่มีไอวอล ผมไม่มีไอวอลนะครับ อุ้ยฝั่งก็มาอุ้ยมีตัวตรงนี้ด้วย เอาละดีที่สวนทัน
Rampage.
เอาละต้องหลบก่อนท่านผู้ชมต้องหลบก่อนตอนนี้คือแบบคนเยอะจัด เพื่อนเราก็ชุบขึ้นมาหมดแล้วนะครับ หลบก่อนหลบก่อน เติมยาก่อนตอนนี้สถานการณ์เดือดจัดเลย แล้วแบบมาอธิบายในเกมที่มันแบบดันเดือดซะด้วยเราเนี่ย ผมจะไม่มีใครอยู่บนป้อมแล้วกันนะ ปืนสลิงมีเยอะไหมตัวนี้ กระสุนพอมีอยู่นะครับแต่ว่าเบอร์หนึ่งไปตายอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมชุบให้เขาแล้วกันนะเดี๋ยวเขาบ่นอีกอ่ะ ชุบเลยโอเคเพื่อนชุบละ ชิปกันหัวเราโอเคครบ เหมือนตอนนี้สถานการณ์ ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่ ขวายิงขวาไกลไม่รู้ไปไหนละ ขยับมาตรงนี้ยัง มีตัวอยู่ขวาตรงบ้านกลางตรงข้างๆผมก็มีตัวเหมือนกันนะ เอาละกระโดดข้ามกำแพงมาแล้วก็ยิงฟรีไป
Killing spree.
อาจจะมีตัวอยู่ตรงคอนเทนเนอร์แล้วก็ไม่ก็ตรงป้อมโซนนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปเช็คดูอีกทีนึง
ไปตรงนั้น
ทิ้งยากล่องเล็กเอากล่องใหญ่มาใช้แทน โอเค อาจจะมีศัตรูอยู่แถวนี้แหละผมคิดว่า เพื่อนเราพยายามเล่นอยู่บนหลังเล่นอยู่โซนนี้กว่าไปนะครับเพราะว่าโซนตู้ชุบเนี่ยเราสามารถรีเพื่อนได้เรื่อยๆเนาะเวลาเพื่อนตายจังหวะลากหัว ทางนี้ทางนั้นอยู่ที่จังหวะศัตรูนั่นแล้วก็อยู่ที่ความเร็วในการของลากของปืนด้วยแต่ละปืนจะลากเร็วลากช้าไม่เท่ากันนะผมไม่ใช่ลากเร็วลากช้าลากแรงลากน้อย ถ้าอยากเป็นว่าอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวผมมาดู ศัตรูโดดลงนี้ก็ลากหัวเต็มๆเลยดิก็คือหน้าตรงก็คือจะลากง่ายก็คือลากเบาๆไม่ต้องลากแรง ตามออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีคนนะ ยิงปืนสลิงลงมาช่วยเพื่อน โอเค จังหวะไหนที่เราฟังเสียงทันแล้วก็จังหวะที่แบบ หันมาช่วยเพื่อนได้ก็ช่วยนะครับ มันจะมีศัตรูอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ค่อยๆเช็คดูมันจะไม่มี เรามีโดรนไหมเรามีโดรนหนึ่งตัวนะครับลองเช็คฝั่งขวาให้เคลียร์แล้วกันนะ โอเคมีปะถ้าไม่มีในตู้ก็ขยับซ้ายเข้าเมืองไปนะครับตอนนี้เหมือนเพื่อนอีกคนนึงเบอร์4จะเล่นแบบพยายามเล่นมาตามหลังผมนะ เหมือนเขาจะแบบ step แบบ เนี่ย step เขาก็แบบเคลียร์หลังเคลียร์หน้าก่อนนะผม เคลียร์หลังเคลียร์หน้าเคลียร์พยายามเคลียร์หลังให้หมดก่อน เหมือนตรงป้อมจะไม่มีเหมือนศัตรูจะอยู่ตรงนู้นหมดเลยหรือเปล่ามีตัวอยู่ตรงป้อมข้างล่างทุกคน ข้างหน้าผมเลยนี่หว่า จะลองตามลงมานะผม ศัตรูอยู่ในนี้แล้วก็ยัดไปเลยเพราะว่ามันน่าจะแบบไม่มีอะไรละ เอาละเอาเพื่อนเราตายตายได้ไงอ่ะ เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
โอเคอยู่ตรงนี้เลยเหรอผมมองไม่เห็นว่ะท่านผู้ชม ทุเรียนตัวนั้นชุบได้นะ โอเค แต่ว่าเบอร์หนึ่งตาย <laughs> ผมมองไม่เห็นตัวศัตรูเมื่อกี้มันอยู่บนป้อมเหรอผมขึ้นไปบนป้อมผมก็ไม่เห็นใครดิวะ งงมากเลยท่านผู้ชม เอาล่ะเดี๋ยวต้องเก็บของก่อนแล้วกันเก็บกระสุนเพื่อนมาอีกสักนิดนึงนะครับ เหมือนศัตรูจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ต่อไอ้วอลไปก่อนแล้วก็เผื่อจะมีเครื่องดีดนะครับ ผมมาร์คเครื่องดีดเพื่อนดีกว่า
ตรงนี้โต้ตอบได้
เอาล่ะเดี๋ยวเราดีดเครื่องดีดเข้าไปวงดีกว่านะครับ เพราะว่าวงตรงเนี้ยเอาวงดีดไม่ได้ ผมตั้งเครื่องดีดไว้ให้เพื่อนแล้วนะแต่ไม่รู้เพื่อนจะใช้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง ทำการรียากันแล้วกันนะผมตอนนี้เราวิ่งเข้ามาจุดให้เพื่อนนะเราต้องพยายามเล่นให้ได้ ตอนนี้ข้างล่างรู้แล้วว่าเรามาอยู่ข้างบนหลังคามันนะครับ มันรู้ว่าผมอยู่ข้างล่าง รู้ว่าผมอยู่ข้างบนผมต้องลงไปเล่นวะ
Killing spree.
โอเคนี่ผมเคลียร์จุดให้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ได้ดีตามผมมาก็เลยตาย คนเหลือ2คนครับเอาละเดี๋ยวมาดูจังหวะงัดหัวกันดีกว่าท่านผู้ชม skill อันนี้ผมยังไม่หมด ยิงแท็กกดดันศัตรูก่อน งัดหัวก็งัดไปเบาๆเลยเอาศัตรูจะชุบกัน อันนั้นมันเหตุโอ้โห หายละ ก็ปาระเบิดกดดันไปก็กดดันได้ไปนะผมเพราะว่าเขาจะแบบว่าต้องดันมาผมแล้วตอนเนี้ย โอเคผมจะปาระเบิดไปทุกอย่างให้เขาแบบมาหาผมช้า ตอนนั้น2คนผมจะปาระเบิดหลายๆวอลไปกันเลยแล้วกันตอนนี้ศัตรูผมจะดันนะครับผมเลิกปาระเบิดพอเลิกปาระเบิดแล้วก็รอดันหัวสวน ศัตรูไม่ตาย ทันไหม ทันพอดีเสี้ยววิเลย
Killing spree.
รอปาดขวา มาขวาไหม อ๋ออยู่หลังกล่องไม้ โอเคทุกคนผมจะมาหลอกศัตรูนะครับผมจะตั้งไอ้วอลขวาแล้วก็โดดยิงฝั่งซ้ายศัตรูจะงง ถ้าไม่มีแท็กจุดผมลากออกมาปุ๊บผมจะเลาะขวาเพราะว่าตอนแรกผมเปิดซ้ายไปละ ศัตรูจะคิดว่าผมออกทางซ้ายเหมือนเดิมทีเนี้ยผมจะย้ำทางเดิมเพราะว่ามันเป็นวงนะครับผมเขาจะไม่คิดว่าผมออกทางนี้เห็นไหม เขาคิดว่าผมออกทางนู้นเขาจะหาผมอยู่ตรงข้างหน้านี้แหละนะครับเอาละทีนี้เราจะแบบเคลียร์ไอ้วอลทิ้งนะผมเพื่อให้ศัตรูแบบว่าตัวโล่ง แล้วก็ยิงฟรี โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นเชื่อเอ้ย เอาละจะติดไปก่อน ตอนนี้ศัตรูผมจะไม่มีไอ้วอลครับผม มันมีเหมือนกันนี่ว่า เราต้องเติมยาให้เต็มว่ะ <laughs> เอาละเดี๋ยวลองเอาสกามาวัดหัวดูดีกว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะวัดหัวกับผมไหม มาดูกันวางเป้าไว้ที่ใต้เท้าครับแล้วก็ลาก โอเค ตามนั้นแหละก็ยากมากอธิบายไปเล่นไปเนี่ยผมต้องแบบคอยพูดด้วยนะครับผมประสาทแยกยากโคตรถ้าใครที่ชอบอย่างนี้ก็หรือว่าชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้แล้วผมสามารถกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันได้นะครับไปเจอกัน